คันต่อไปวันนี้ นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูผมอีกครับวัดไม่ได้ไม่ได้ฝันไปนะฮะวันนี้มิกกี้จะไลฟ์สดส่งงานนะเมดเล่อย่างน้อยสี่คันนะฮะถ้าเป็นไปได้จะมีคันที่ห้าด้วยช่วงค่ำคืนไม่เป็นไรสำหรับวันนี้นะครับเอ่อหลังจากที่ทำงานกันมาอย่าง ทำมาอย่างเคร่งเคร่งครัดนะครับกับเวลานะครับก็ถึงเวลาการส่งคันนี้เป็นรถ Toyota Fortuner Legender นะครับเดี๋ยวผมขอกลับกล้องไปข้างหลังนะครับหลายๆคน อย่าเพิ่งเบื่อหน้าผมวันนี้นะผมผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมจะส่งงานทั้งหมดสี่คันรวดนะครับเริ่มจาก Harley Davidson คันที่สองเป็น เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม เพิ่งรับรถไปเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เป็นคันที่สามครับกับรถ Toyota Fortuner Legender รถยอดนิยมของคนไทยเลยแล้วกันค่อนข้างเยอะคือที่ผมอ่ะเคลือบค่อนข้างเยอะผมว่าทั้งประเทศน่าจะเยอะมากอยู่แล้วขับไปไหนก็เห็นแต่ Legender นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นรถยอดนิยมของคนไทยอยู่อันนึงนะครับเป็นเป็นรถ Fortuner นะครับที่เป็นโฉมหน้า Legender อย่างนี้นะครับแล้วก็มาเคลือบที่ร้านค่อนข้างเยอะคันนี้เคลือบแก้วในสเต็ปเมกาเซรามิกนะครับใช้เวลาในการทำประมาณสองวันนะครับกับสีขาวก็เงาได้แล้วก็สีขาวเนี่ยผมอยากจะโชว์ความเงาต้องพามาโชว์กันในห้องอย่างนี้นะครับถ้าออกไปข้างนอกจะไม่เห็นอะไรเลยต้องขออภัยแล้วก็ถึงเวลานะครับหลังจากที่ส่งฮาร์เลย์ไปแล้วก็ใช้ห้องนี้ต่อได้นะครับร้านผมจะมีทั้งหมดสามห้องนะครับแต่ก็ไม่พออันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะมีห้องเพิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปดูกล้องหลังกันนะครับส่งไปที่ดูกล้องหลังกันนิดนึงสำหรับคันนี้ Toyota Fortuner Legender หลังจากที่ได้รับงานจากเมื่อวานนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับกระบวนการการเคลือบแก้วไม่ว่าจะเป็นการอบนะฮะการขัดเตรียมผิวนะครับรถคันนี้เป็นใหม่ป้ายแดงแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับอยู่ ไกลนิดนึงแล้วก็เพิ่งมาทำการเคลือบแก้ว รู้สึกว่าใช้รถประมาณเดือนหนึ่งนะลูกค้าบอกก็หลังจากใช้มาแล้วเดือนหนึ่งผมก็ยังทำให้รถสามารถเงางามสวยใสได้เหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่จะบอกว่ารถสามารถเงาได้จากการทำการเคลือบแก้วถึงแม้ว่าจะเป็นรถสีขาวก็ตามสำหรับคันนี้นะครับขอขอบคุณนะลูกค้าเนี่ยก่อนหน้านี้เคยเคลือบแล้วหนึ่งคันในเรื่องในคันของ Toyota อ่า Revo นะครับ Revo Rocco มั้งหรือตัว Revo ผมจำไม่ได้นะครับก็เป็นรถกระบะคันนี้เป็นรถ Fortuner ต้องขอขอบคุณจริงๆคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ลูกค้าได้ ให้ให้ความไว้วางใจมอบ งานอย่างนี้มาให้เราได้ทำกันอีกหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Fortuner Legender ใครที่กำลังตัดสินใจเรื่องของการทำการเคลือบแก้วนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างจะบอกว่าสีขาวก็เงาได้และเงาได้จริงด้วยข้อดีของการทำเคลือบแก้วเนี่ยรถมันจะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นสีผิวจะมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลเรื่องของการเกิดรอยขีดข่วนมันเกิดขึ้นยากอยู่แล้วเพราะว่าน้ำยาเคลือบแก้วสมัยนี้มันเป็นโครงสร้างเซรามิกนะครับทำให้ เราสามารถนะครับปกป้องสีรถนอกจากรอยขีดข่วนแรงที่มากระทำเนี่ยก็จะเข้าได้ยากขึ้นเป็นเรื่องปกติเลยทีเดียวนะครับก็โอเค คุณท่านผู้ชมทุกท่านคันนี้เป็นคันที่สามวันนี้ขอส่งงานแบบรัวๆขออภัยอาจจะแบบ ครั้นชิดนิดนึงนะครับแต่ว่าผมขอส่งงานความสวยงามกันทุกๆคันจริงๆเพราะว่าผมตั้งใจให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ ถึงจะคนอื่นจะไม่เห็นแต่ลูกค้าเห็นผมโอเคแล้วโอเคนะครับสำหรับคันนี้คันที่สามของวันนี้วันนี้มิกกี้ขอบคุณครับ